เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการกลุ่มเปราะบางนะคะ ปกติเงินจะโอนเข้าพร้อมกันทุกวันที่ สิบ ของเดือน แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้จะโอนพร้อมกันในวันที่ เก้า พฤษภาคม เนื่องจากว่าวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดราชการจึงเลื่อนมาจ่ายในวันทำการแทนนะคะ ไปเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจ่าย หกร้อย บาทต่อเดือน เด็กที่เกิดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดือนนี้จะไม่ได้รับเงินแล้ว เด็กที่เกิดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดือนนี้จะได้รับเงินเป็นเดือนสุดท้ายนะคะ หกร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่สองก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป รับ หกร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน โดยจ่ายตามขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับ หกร้อย บาทต่อเดือนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับสูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ท้ายสุดเบี้ยผู้พิการ อายุไม่เกิน สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ สองร้อย บาท ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะโดยจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ บัญชีผู้ดูแลบัญชีที่ได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อัปเดตคืบหน้าล่าสุดตารางการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบาง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ เดือนพฤษภาคมนี้จ่ายพร้อมกันในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ